เราก็มีหลายปราสาทเนาะนี่ปราสาทสีขอ
เขมรมาเที่ยวอีก
เออก็เป็น <laughs> หรือเขมรมันจะมาตีเอาอีกเหรอ นี่เป็นปราสาทสีขออืมสวยมาก
นี่เขาเขมรคือกัน เขมรขอม
มันเป็นขอมขอมกับเขมรคนละอย่างอืม
ขอไม่ใช่เขมร ขอมก็ขอมเขมรก็เขมร
นั่นแหละเป็นของเขมรขอม
ศักดิ์สิทธิ์มากนะใครมาเที่ยวอย่าหยิบหินหยิบอะไรออกไปนะแต่ก่อนตอนเรียนปวชเนาะได้มาแสดง มาซ้อมจริงสามสามคืนเนาะตอนตีสองมาซ้อม แล้วผมแอบมานอนไม่ได้แอบง่วงเนาะช่วงตีสอง ซ้อมสถานที่จริงเนี่ยนอนตรงต้นโพเนี่ย แต่เพื่อนเขาไปซ้อมอยู่ด้านหน้าปราสาทบุตรเนาะ ซ้อมแสดงแต่ไม่รู้ใครมาปลุกนะ มาปลุกเหมือนเหมือนผมแอบมาอู้นอนหรือเปล่าเขาเลยมาปลุกให้ไปซ้อมกับเพื่อน มีคนมา ตีแขนปลุกผมแต่ตื่นมาไม่เจอใครจริงๆนะ แต่พอพอเอามูอยู่ข้างหน้าเบิดอีหลี เผาแลนไปหามูเนาะอาจารย์แห้งเนี่ยนอนข้างหลังต้นโพเนาะรับมารับผู้เดียวเนาะ <laughs> ก็มาปลุกอีหลีเด้
ตะกี้หกมีตะกี้มีแต่ปลาเราหายมีแต่ขี้หมา
อืม หน้าปราสาทสีขอ มาเที่ยวได้เนาะ ออกทางนี้ดีกว่า
อันนี้แหละทางนั้นมันต้องเข้าไป
จริงนะใครมาเที่ยวประสงค์ปราสาทอย่าหยิบหินหยิบอะไรออกไปนะเจ้าของก็หวงนะ <laughs> เคยมีคนมาเที่ยวแล้วหยิบไปได้ขับรถจากกรุงเทพเอาหินมาวางไว้คืนนะ แรงจริงนะเจ้าที่ ปราสาทเนี่ย ไม่รู้ใครมาปลูกเนาะก็นึกว่าเพื่อนมาปลูกเอ้าพอตื่นมาเอ้าไม่มีใครไม่เจอใครสักคนเพราะเพื่อนอยู่ข้างหน้าหมดรีบวิ่งไปหาเพื่อน โดนแล้วผมว่าโดนแล้ว ปราสาทนี้ออกถนนใหญ่เนาะถนนเกินอย่างสองสองหกเนาะ
อืม
ถนนเส้นสองสองหก สีขอ ศรีสะเกษ สีขอสำโรงทาบศรีสะเกษ แต่เราถนนใหญ่แล้ว